จะต้องอ่าผ่าตัด ครูปินนี่เป็นมาเป็นปีค่ะหนึ่งเดือนสุดท้ายก่อนที่จะทดลองทานผลิตภัณฑ์เนี่ยต้องนอนทรมานทุกคืนนอนไม่หลับกระสับกระส่าย ด้วยอาการปวดมือปวดร้าวไปทั้งแขนจนลามไปที่ขาค่ะ บางคืนต้องลุกขึ้นมาทุบมือทุบแขนตัวเองอะ่ะเพื่อที่จะให้เราอะหายปวดหายเจ็บ บางคืนใช่ไหมต้องลุกขึ้นมาทั้งนวด นวดไม่เท่าไหร่แล้วต้องทุบอะขาปวดเหมือนทั้ง เคยเป็นไหมเหมือนขาอ่อนแรงเหมือนจะเป็นคนเดินไม่ได้อะอ่อนแรงปวดปวดแบบเสียวๆจี๊ดๆอะเป็นอย่างนั้นเลยค่ะ ทนมานะคะในการหยุดยามาหนึ่งเดือนเต็ม แล้วตัดสินใจว่าสิ้นเดือนตุลาตั้งใจว่าถ้าไม่หายอ่ะครูปินนี่ทดลองทานกาแฟวันที่สิบห้าประมาณกลางเดือนตุลาแล้วเราคิดว่าถ้าสิ้นเดือนไม่หายเราจะต้องไปรับยาละเพราะว่ามันไม่ไหวอ่ะสุขภาพเราเสียเรานอนไม่ได้เราเครียดอ่ะ แล้วเชื่อไหมว่าครูคอครูปินนี่อ่ะตอนแรกทานแค่กาแฟกับไฟเบอร์นะสิบวันอาการที่ชาเริ่มลดลงลดลงลดลง ระหว่างวันเนี่ยแทบจะไม่ค่อยรู้สึกละ แต่อาการที่จะขึ้นหนักๆคือตอนกลางคืนค่ะ อาการปวดเริ่มลดลงลดลงลดลงจนทุกวันนี้สองเดือนผ่านไป ไม่มีอาการเลยค่ะ ไม่มีอาการเลยแล้วครูปินนี่ก็ไม่ไปหาหมออีกเลย มันถึงทำให้ครูปินนี่มั่นใจนะคะ แล้วก็ออกมาไลฟ์สดอะว่าสินค้าในแบรนด์แม่มดออนไลน์อะมันดีจริงๆอะมันเป็นไปได้ยัง